บางท่านไม่พอใจผมที่ไปพูดว่า ผู้คุมอยู่ข้างในมันใหญ่ข้างนอกก็แมวนะครับได้ขอโทษไปแล้วผมจริงๆตั้งใจพูดถึงผู้คุมคนเดียวคือไอ้คนที่ซ้อมผู้กำกับโจ้ จะอ้างว่าไอ้โจ้หยิบกล้องไปถ่ายโดยไม่รับอนุญาตนะครับแล้วก็ไปซ้อมจนกระทั่งไอ้โจ้แอบมอบอำนาจให้ทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็รายงานผู้บัญชาการเรือนจำจนกระทั่งผู้บัญชาการเรือนจำเขาก็ต้องออกมาช่วยไอ้ผู้คุมคนนั้นย้ายโจ้จากแดนเจ็ดมาแดนห้าไอ้เรื่องนี้ถ้ามันเกิดกับ <coughs> ลูกน้องผมเกิดกับครอบครัวผมผมไม่ยอมนะครับผมก็โกรธถามว่าไอ้ผู้คุมคนนั้นนะมันใหญ่อะสิไอ้โจ้ยังสู้คดีอยู่ไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตมันยังอุทธรณ์ฎีกาก็ไม่รู้อาจจะหลุดก็ได้ไอ้โจ้ทำผิดระเบียบวินัยก็ต้องรายงานไปตั้งกรรมการไปลงโทษตามกรอบแต่ไม่ใช่ไปซ้อมเขาและเพื่อนไม่ต้องไปมีแม่นเยอะแล้วครับเพื่อนมีเยอะแล้วเวลาเดือดร้อนเวลาจะเป็นจะตายไม่ช่วยกันไม่แก้แค้นแทนกันเนี่ยมันไร้ประโยชน์ตอนผมแย่ผมจะต้องต่อสู้ผมถามลูกน้องเลยว่ามึงพร้อมที่จะตายกับกูไหมมึงพร้อมที่จะติดคุกกับกูไหมมึงพร้อมที่จะหนีไปกับกูไหมถ้าไม่พร้อมเดินออกไปมีลูกน้องคนผมเลี้ยงมาตั้งแต่พลตำรวจพอผมจะไปโผล่มาที่บ้านมาห้ามบอกผมไปได้ยังไงบ้านผมยังไม่กล้าเข้าไอ้ใจเท่าปิ๊แอนอย่างนี้มึงไปให้พ้นส้นตีนเลยผมไม่เลี้ยงแล้วผมก็บอกว่าถ้าผมเป็นไรตายไปตุยไปมึงต้องแก้แค้นให้กูผมเป็นคนชอบแบบนี้ไงเพื่อนไอ้โจ้มีเยอะแยะมันต้องทำความจริงให้ปรากฏสิว่าไอ้โจ้มันโดนซ้อมโดนรายงานจนกระทั่งโดนย้ายแดนแล้วก็ไปบีบคั้นมันจนต้องผูกคอตุยหรือเปล่าแล้วทำไมไม่แก้แค้นให้มันแล้วออกมาพูดแถซ้ายแถขวามันไร้ประโยชน์เป็นกูกูแก้กูไม่ปล่อยให้นั่นลอยนวลหรอกมึงจะเป็นเสือเป็นหมาเป็นแมวหรือเป็นสิงโตกูก็ไม่สนมึงก็ใช้ชีวิตเดินถนนปกติไม่ได้ก็แล้วกัน